สวัสดีครับ จากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ OBD ทู นะครับ Smart Gauge รุ่นใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นว่า P สิบเก้า นะครับ ตัวนี้จะเป็น OBD ที่มีระบบ GPS เข้ามาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ หน้าจอสวยงามมากนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนค่าหน้าจอได้ หก ฟังก์ชันนะครับ โดยการกดปุ่มด้านบนนี้นะครับ จะมีปุ่มอยู่ สี่ ปุ่ม ด้านบนนะครับ สามารถกดเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้หน้าจอที่สองนะครับ หน้าจอที่สามจะเป็นค่ารวมนะครับ จะสามารถดูได้ทั้งหมด สิบสอง ค่าในหน้าเดียวเลยนะครับ อันนี้อีกหน้าจอหนึ่งนะครับ อ่า หน้าจออย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็มี boost เทอร์โบด้วยนะครับสำหรับรถบางรุ่นนะครับ ที่มีเทอร์โบนะครับ สามารถดูค่า boost เทอร์โบได้นะครับ นี่นะครับ หน้าจอสามารถเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับ โดย control ปุ่มด้านบนนี้นะครับเนี่ยครับ อยากได้ค่าอะไรก็กดเปลี่ยนนะครับ เอาค่าที่เราต้องการได้เลยนะครับ มีทั้งความร้อนความเร็วนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ Map ไอ ดี นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ Air Flow อัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงอากาศนะครับ อ่า อันนี้คือตัวค่าเทอร์โบนะครับ ที่มีหน่วยเป็น เป็นบาร์นะครับ พี เอส ไอ ค่าเทอร์โบหน่วยเป็นปอนด์นะครับ อ่า อันนี้กิโลเมตรต่อลิตร คืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงบอกเป็นกิโลเมตรต่อลิตรให้นะครับ นะครับ ตัว min นะครับ คือระยะเวลาที่เราขับรถนะครับ ดี ไอ เอส distance นะครับ คือระยะทางที่เราขับรถนั่นเองนะครับ โวลต์แรงดันแบตเตอรี่นะครับ เวลานะครับ GPS ก็คือระดับความแรงของ GPS นะครับ เอ เอส แอล ก็คือระดับความสูงต่ำน้ำทะเลนะครับ ว่าสูงกี่เมตรนะครับ ดี ไอ อาร์ ก็คือจำทิศนะครับ ทิศที่รถเราหันหน้าไปว่าเราขับตอนนี้ขับไปทางทิศอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีความเร็วตรงนี้นะครับ มีนาฬิกาให้ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนค่าต่างๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองขับดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ ค่าจะเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ สังเกตเลขสี่เลขหกนั่นก็คืออัตราความเร็วนะครับ เนี่ยครับ หน้าจอสวยงามมากนะครับ เป็น OBD อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ที่น่าใช้มากครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีการรับประกันสินค้าให้ หนึ่งปีเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ มาดูกัน ผมดูอีกหน้าจอนะครับ อ่าลองดูหน้าจอนี้กัน เนี่ยนะครับ จะบอกค่าต่างๆได้เลยนะครับ นะครับ สวยงามครับ หน้าจอคมชัดจริงๆนะครับ อันนี้ ดูอีกหน้าจอหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นค่ารวมนะครับ จะบอกค่ารวมต่างๆนะครับ ทั้งความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์ นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ ระยะเวลาขับรถ นะครับ ระยะทาง เวลา อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง นะครับ ความสูงต่ำระดับน้ำทะเล ระดับความแรง จี พี เอส อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ค่าก็จะขึ้นให้ครบๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ติดตั้งตัวเดียวนะครับ ดูค่าต่างๆได้ครบจบในตัวเดียวเลยนะครับ สามารถที่จะตั้งเตือนความเร็ว ตั้งเตือนอุณหภูมิหม้อน้ำ นะครับ ตั้งเตือนแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ได้นะครับ ให้ส่งเสียงเตือนตามค่าที่เราตั้งไว้นะครับ นอกจากนั้นยังสามารถสแกนโค้ดลบโค้ด ได้ด้วยนะครับ ว่ารถเรามีไฟโชว์เนี่ย เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ อ่านะครับ เนี่ยนะครับ หน้าจอคมชัดมากครับ ตัวเลข ชัดเจนเลยนะครับ ใหญ่ชัดเจนมองชัดเจนเลยนะครับ นี่หน้าจอนี้นะครับ เนี่ยครับ บอกค่าต่างๆได้เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนค่าได้นะครับ เลือกค่ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้คือ boost เทอร์โบนะครับ สำหรับรถมีเทอร์โบก็จะขึ้นค่าให้นะครับ แต่รถคันนี้ไม่มีเทอร์โบก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่แสดงนะ อ่าดูหน้านี้สิ นี่ครับ หน้านี้สวยมากครับเนี่ย เนี่ยหน้านี้ก็จะบอกนะครับ บอกทั้งระยะความเร็วนะครับ เท่าไหร่ มีนาฬิกาให้ด้านล่างนะครับ ขวามือนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือสีเขียวก็จะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์ แล้วก็อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ เนี่ยครับ จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หรือสนใจเข้าไปดูสินค้าได้ที่ Facebook คีย์คำว่า OBD SHOP นะครับ สินค้าตัวนี้รับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่เสียบปลั๊ก ของอุปกรณ์เข้าที่พอร์ต โอ บี ดี ของรถท่าน ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ ครับผมขอจบคลิปรีวิว เท่านี้ก่อนนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ สวัสดีครับ